ทำไมนั่งสมาธิถึงมีแสงสว่างทำไมนักเรียนถามในสิ่งที่ครูอธิบายไปหมดแล้วเมื่อวานเนี่ย ใช่ไหมครูบอกจิตที่มีพลังเป็นยังไงบ้าง เพลินเบา สว่างเนี่ยถ้านักเรียนตั้งใจฟังครูไม่น่าจะต้องถามซ้ำเนี่ยแค่ถามนั่งสั่นไอ้สั่นครูก็บอกว่าเป็นปิติแต่ถ้าปวดหัวเนี่ยนะคะนั่งสมาธิแล้วปวดหัวมันมีสาเหตุหลายอย่างสาเหตุจึงเป็นไปได้ว่าเวลาเรากำหนดจิตน่ะ เราเพ่งแรงไปหน่อย เราเอาจริงเอาจังเกินไปเขาเรียกว่าตึงไปแล้วบางคนไปเพ่งอย่างเงี้ยเพ่งกลางกระหม่อมเพ่งเพ่งเพ่งมันก็เกิดอาการปวดนะคือหนึ่ง กำหนดจิตเนี่ย เพ่งแรงไปก็ปวดหัวได้ กับอีกประการหนึ่งคือ ตอนออกจากสมาธิแล้วปวดหัวจิตยังอยู่ในสมาธิแล้วไปกระชากเขาขึ้นมาอย่างกระทันหัน เขาปรับตัวไม่ทันจะปวดหัวและถ้าปวดหัวแบบนี้ไม่ต้องไปกินยาแก้ปวดไม่หายหรอกวิธีแก้ก็คือนั่งสมาธิต่อให้เต็มอิ่มแล้วจะโล่งนะนี่เวลาที่นักเรียนถ้านักเรียนถอนจิตจากสมาธิแล้วเนี่ยรู้สึกมึนๆเบลอๆนิดหน่อยไม่ค่อยโล่งใช้วิธีสูดลมเข้าออกยาวๆลึกๆให้จิตมันถอนเต็มที่เดี๋ยวก็หายแต่ถ้าปวดหัวมากต้องเข้าสมาธิต่อให้จิตเต็มอิ่ม และทีนี้ต้องรู้วิธีถอนจิตอย่างมีขั้นตอนไม่ใช่นึกอยากถอนก็กระชากพรึบมาเรายังไม่ชำนาญนี่ใช่ไหมคะถ้าเรายังไม่ชำนาญเนี่ยกระชากออกมาเนี่ย จะปวดหัวได้ฝึกถอนอย่างที่ครูพาถอนตามขั้นตอนเนี่ยนะคะทำลมให้หยาบก่อนสูดลมเข้ายาวๆลึกๆเนี่ย เริ่มจากจุดละเอียดไปหาหยาบลมให้มันละเอียดสุดเนี่ยทำลมให้หยาบเสร็จแล้วก็เริ่มมารับรู้กายหยาบที่ครูบอกว่าให้เอามือมากำแบกำแบ ทำความรู้ไปทีละส่วนละส่วนแล้วค่อยๆถอนแต่ถ้าเมื่อไหร่นักเรียนชำนาญมันก็จะถอนได้เร็วขึ้นนะคะ